กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเว็บ God Life นะครับเว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับจากที่เราเกลือไปหลายคลิปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคนไหนที่เติมเครดิตไม่เป็นนะครับก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับกดเพิ่มเครดิตไปนะครับแนะนำเป็น True Wallet นะครับน้องๆหลายคนใช้ True Wallet คนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถดูขั้นตอนได้ตามนี้เลยนะครับใส่จำนวนเงินที่น้องต้องการเติมเข้าไปนะครับพี่มีอยู่แล้ว101นะครับแต่จะเติมให้น้องๆดูอีก10 บาทนะครับนี่นะครับก็ง่ายๆนะครับกดที่ชำระเงินทันทีนะครับจากนั้นนะครับก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า wallet ของน้องอัตโนมัติเลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่น้องกดยืนยันนะครับประมวลผลนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับบันทึกไว้เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับง่ายมากๆนะครับกลับมาที่เว็บอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเครดิตนะครับโอเคครับเรามีเครดิตแล้วนะครับประมาณ100 กว่าเครดิตนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูนะครับเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่มานะครับนี่นะครับเป็นกาชาปองนะครับสำหรับ Free Fire นะน้องๆก็ลองไปเล่นได้นะครับมีสุ่มเพชรแล้วก็มีกาชาปองนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สุ่มที่เผลอแล้วกันนะครับ10 เครดิตแรกนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ที่เผลอ โอ้โหเกลือนะครับ ต่อไปนะครับครั้งละ10 เครดิตนะครับน้องๆเฮ้ย 3,697 เพชร เข้าเกมก่อนนะครับน้องๆนี่ โอ้โหเพชรเด้งเข้าจริงๆนะครับ 3,697 เพชรนะครับครั้งที่2โอ้โหเกลือนะครับครั้งนี้นะครับโอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับน้องไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะโอ้เกลือนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกลือรัวๆครั้งละ10 เครดิตนะครับโอ้ย ก็คนไหนที่อยากได้ก็เอาดี68 เพชรนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดนี่นะครับ 4,000 กับเพชรนะครับหมดไปประมาณ50 เครดิตนะครับก็มันเป็นเว็บสุ่มนะครับมีได้นะครับย้ำว่ามีได้แล้วก็มีไม่ได้นะครับหลายคลิปนะครับที่พี่ไม่ได้ลงก็คือไม่ได้นะครับ มันไม่มีการันตีครับว่าน้องจะได้ครับมันเป็นเว็บสุ่มอ่ะคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ
Okay.
God Life นะครับก็ลองไปสุ่มดูได้นะครับไปลองเสี่ยงโชคได้นะครับคนไหนที่ อยากสุ่มนะครับ RoV Free Fire มีเยอะแยะนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนด้วยนะครับบอกพี่ด้วยนะ
Okay.
สวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel นะครับน้องอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ไม่ได้กดติดตามนะครับฝากน้องๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตในส่วนของกิจกรรมกันนะครับวันนี้ในส่วนของกิจกรรมเป็นในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับไปดูกันนะครับว่าสุ่มแบบไหนจะคุ้มค่านะครับก่อนนี้จะเป็นในส่วนของกิจกรรมเก่าที่เราเล่นไปแล้วนะครับ มีในส่วนของ Lucky Royal นะครับนักวิจัยไฮเทคนะครับเป็นกิจกรรมสุ่มแบบนี้เลยนะครับเล่นครั้งละ9เพชรเท่านั้นนะครับ Booyah Plus Premium นะครับนี่ ก็ครั้งแรกนะครับ45เพชรนะครับน้องๆสะสมโทเค็นแล้วก็เอาไปแลกในส่วนของ Booyah Pass ได้เลยนะครับ โอ้โห <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปครั้งที่2นะครับ สะสมเศษจิ๊กซอว์นะครับ 5 จิ๊กซอว์รับในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เราก็เอา EXP ไปแลกนะครับ ก็ใช้ทั้งหมด 20 EXP ในการแลก 1 จิ๊กซอว์นะครับ เดี๋ยวเราก็สุ่มรัวๆเลยนะครับน้องๆครั้งที่3นะครับ ครั้งที่4โอ้ก็ได้มาง่ายๆนะครับ โอเค 5 ครั้งนะครับ 225 เพชรเท่านั้นนะครับ กิจกรรมแบบนี้นะครับ แนะนำให้น้องสุ่มแบบนี้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ไปแลกนะครับ ขณะที่อยากปลดล็อกในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงแบบถูกๆนะครับ พี่แนะนำให้น้องมาสุ่มแบบนี้นะครับ 225 เพชรเท่านั้นเองนะครับ ดีกว่าน้องไปปลดล็อก 450 เพชรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับ เราก็ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนหน้าเลยนะครับ กันยายนนะครับ โอเคนะครับพรีเมียมเราปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไอเทมกันนะครับ ก็ได้ข่าวว่าในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงนี้มีในส่วนของท่าทางด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครใหม่นะครับ ก็แนะนำน้องๆปลดล็อกเถอะครับ เพราะว่า ไม่ถึง 300 เพชรนะครับน้องๆก็ไม่ถึง 100 บาทนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงอันนี้นะครับ คนไหนที่ยังไม่มีเพชรก็ทักมาเติมกับพี่ได้เลยนะครับคำอยู่ที่ปักหมุดนะครับคนไหนที่อยากเติมเพชรกับพี่นะครับ ก็นี่นะครับในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับ จะมีการตกแต่งได้นะครับปกติชุดผู้ชายนะครับ จะมีการตกแต่งเอฟเฟกต์ได้ถึง 3 ชุดนะครับ แต่ในส่วนของขั้นที่ 8 นี้นะครับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ 8 นี้นะครับ เป็นในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับ เอฟเฟกต์ปืนใหม่ด้วยนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ค่า stack ปืนใหม่นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ นี่ท่าทางใหม่นะครับ ที่พี่บอกไป 150 ขั้นนะครับ Wisdom Swing นะครับท่าไกวชิงช้านั่นเองนะครับ นี่ <laughs> โคตรเท่ ก็ในส่วนของกล่องอมาตย์ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ โอ้ น่าจะเอาชุดสิทธิ์ขั้นสูงอันเก่ามาใส่ด้วยนะ น่าจะตื่นเต้นกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดมี โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่ไปปลดล็อกหมดเลยนะครับ จะใช้ทั้งหมดประมาณ 3,000 กว่าเพชรนะครับ ไม่มีลดราคาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดน้องเอามาแลกจะไม่มีลดราคานะครับ นี่นะครับ จะใช้คูปองลดราคาไม่ได้ โอเคนะครับ 3,000 เพชรพี่ปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คนไหนที่อยากได้ก็ แนะนำให้น้องสุ่ม แบบพี่เลยนะครับ โอเค ก็ในส่วนของตัวผู้ชายนะครับนี่นะครับพี่พามาให้ดูนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีการซื้อเอฟเฟกต์หรือว่าอัพในส่วนของชุดนะครับมีแค่ชุดในส่วนของผู้หญิงนะครับ พี่ปกติไม่ค่อยได้เล่นชุดผู้หญิงก็ไม่ได้อัพให้ดูนะครับน้องเดี๋ยวได้สะสมโทเค็นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปแลกนะครับชุดผู้ชายก็หล่อเท่นะครับนี่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคนไหนที่อยากได้ก็ ไม่ถึง300เพชรนะครับคนไหนที่อยากได้ก็เติมกับพี่ได้นะครับนี่นะครับชุดผู้หญิงอัพได้ถึง3ชุดนะครับ โอเคมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องพี่แนะนำให้น้องไปสุ่มกาชานะครับแล้วก็มาแลกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้โห19โทเค็นเท่านั้นเองนะครับ ปืนได้อะไรเอ่ยโอ้โหไม่ถาวรนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ